สวัสดีค่ะชาวเพื่อน Facebook กับ Socialcam นะคะ ตอนนี้ฟังพามาเที่ยวสยามสวนสยามนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็เขาเอาน้ำจืดนะคะ เนี่ยถ่ายวิวนะคะ เขาเอาน้ำจืดทำเป็นแบบ สไตล์ อะไรนะสไตล์ทะเลนะคะ ดูวิวนะคะ ตอนนี้ก็แอบมี ฝรั่งนะคะอ้าขา โชว์ อะไรนะโช
น้องชาย
ว์น้องชายใหญ่ๆ น่าเกลียดมากเลยค่ะ นี่ก็คือน้องสาวของเรานั่นเองค่ะ ให้วิดีโอหน่อยสิคะ วันนี้มาเที่ยวทะเลน้ำจืดเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเอาแว่นออกค่ะ มาเที่ยวทะเลน้ำจืดเหรอคะ
ใช่ครับ
มากันกี่คนคะ
มาสามคนครับ
สนุกไหมคะ
สนุกมากครับ
สนุกไหม <laughs> ตอนนี้พี่เขยไปไหนคะ
ไปซื้อไอติมครับ
ไปซื้อมาให้ใครคะ
มาซื้อสองคนครับ
<laughs> เหมียนจี้ <laughs> ตอนนี้นะคะจะถ่ายให้ดูวิวข้างนอกนะคะ สวยยังไงนะคะ สวยมากเลยนะคะ เขาจะถ่ายให้ดู360 องศาเลยนะคะ เนี่ยที่เราพูดเมื่อกี้ฝรั่งน่าเกลียดน่าเกลียดเมื่อกี้นะอาขาน่าเกลียดมาก นี่นะคะวิวสวยมากเลยนะคะ
เอามาด้านหน้าเลย
นี่นะคะจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้คือคล้ายๆแม่น้ำตกนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะให้ถ่ายให้ดูชื่อทางนู้นว่าชื่อวัดท่าอะไรนะสักอย่างนั่นนะคะวัดท่า นี่ค่ะ ได้เห็นชัดไม่ทราบว่าได้เห็นชัดหรือเปล่านะคะ วิวสวยมากเลยนะคะฝรั่งเยอะมากคนไทยไม่ค่อยมีหรอกเพราะเขาโกดำกันนะคะเห็นฝรั่งตั้งใจมาโชว์อะไรตั้งใจมาโชว์
น้องชายค่ะครับ
ใช่ไหมฝรั่งตั้งใจมาตากแดดเลยนะคะ เอ้ค่ะแล้วถ่ายให้ดู
เอามาด้านหน้าเลย
นี่พังพาเองค่ะวันนี้แต่งตัวประมาณนี้นะคะทาครีมกันแดดมาเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือน้องสาวของเรานะคะ ค่ะ
ไอติมมาแล้ว
เย
เย้
้
ละลายแล้ว โอ้เร็วมาก
ละลายเร็วมากเลยอ่ะ
อืมรีบกินนะ
ต้องกินเก่ง อะไร <laughs> เจ๊
งั้นพอแค่นี้เหรอคะบ๊ายบาย จะถ่ายให้ใหม่
ละลายแล้วละลายแล้วละลายแล้วกินแล้วนะกินแล้ว